เอ่อ
คุณแม่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ศรีราชา
ศรีราชานะเมื่อเคยกินน้ำน้ำผักรวมน้ำคลอโรฟิลล์อะไรต่างๆเคยไหม
เคยแต่ไม่ไม่ได้กินมันชื่อชื่อจะไงนะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋ออันนี้กินครั้งแรกนะ
ก็
ดื่มดื่มจากคุณไก่นะฮะที่มาให้เนี่ยแล้วแล้วเอ่อ ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูรู้สึกมันมันรสชาติก็ยังโอเคมันยัง
รสรสชาติ
เหมือนพอทานได้มันไม่ชืดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คาวใช่ไหมคะ
แล้วไม่กินข้าวน้ำผักรวม
ใช่
รู้ไหมมันสรรพคุณอะไรฮะ
พวกอะไรแก้อะไรแก้
ล้างพิษหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นระบบในการ
ค่ะ
ไม่ทราบว่า
ล้าง
สาร
ดื่มดื่มนานหรือยังฮะ
อันนี้เหรอ
อ่าดื่มไป
อันวันนี้เราเพิ่ง
เมื่อเช้า
ไม่ไม่ใช่กี่ชั่วโมงมาแล้ว ได้ฉี่ได้ถ่ายหรือยังพอดื่มเข้าไปแล้ว
ยังยังยัง เพราะว่า
อันนี้
ท้อง
เพิ่งทานเมื่อกี้นี้
อันนี้หนูต้องบอกว่าตัวหลักของเราคือสาหร่ายสไปรูไลน่านะคะซึ่งตัวนี้ของเรานี่ก็คือว่าเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันช่วยระบบของการล้างสารพิษสำหรับดีท็อกของเสียที่อยู่ในร่างกายค่ะ
ผมผมบอกไว้ก่อนนะ ถ่ายออกถ่ายไม่ออกขี้ไม่ออกนะกินดื่มไปเนี่ยล้างหลายจุดนะครับแต่ไม่มวนท้องไม่ปวดท้องนะมันจะล้างถ่ายออกตื่นนอนนะฮะ
บอกคุณแม่ยังไงถ่าย
ตื่นตอนเช้า
คือเราเราจะกินทั้งวันหรือยังไง
ไม่ออกบอกหนู
ไม่แค่ตอนก่อนนอน
ไม่ค่ะ ปกติคือก่อนนอนค่ะแล้วเช้ามาเนี่ยโอ้โหสบายตัวเลย
อ๋อ
แต่แต่สูตรนี้หนูชงให้จางๆค่ะคุณแม่ดื่มได้
โล่งเลยใช่ไหม
ไหนช่วย confirm หน่อยค่ะทานแล้วอร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อยค่ะไม่ไม่ฝืดไม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่จาง
ค่ะ
มันคือมันเหมือนจะมีรสชาติ
กลมกล่อม อ๋อกลมกล่อม
เออยัง
คุณแม่ถูกใจ
ที่ชอบเพราะว่ากลมกล่อมอร่อย
ยังกินได้คือมันมีรสชาติไงใช่ไหม
เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะอยากจะทานดีท็อกตัวคลอโรฟิลล์นะคะเขาบอกว่าสโลแกนเขาคือถ่ายไม่ออกแล้วบอกหนูนะคะเบอร์อะไรคะคุณกุ๊กไก่
ค่ะ อ๋อศูนย์เก้าห้าค่ะแปดเก้าสี่สามตัวห้าสองตัวนะคะกุ๊กไก่ค่ะคุณแม่เออ
จ้า
โอเคขอบพระคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ระบบขับถ่ายแถมนะ พอคนถ่ายออกนะตัวจะเบาปวดแข้งปวดขาก็จะหายนะครับ
ใช่
หน้าท้องจะยุบนะ
อ่าก็แน่นอนอยู่แล้ว
บอกแม่แล้วพุงยุบแน่นอนคุณแม่จะหน้าพอง
ไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ออกอย่างเดียวนะปวดแข้งปวดขาก็หายไปด้วย
แม่กุ๊กไก่บอกคุณแม่ว่าคุณแม่จะหน้าผ่องขึ้น
อ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะลองกินอันนี้แล้วดูแล้วหน้าท้องจะยุบมันตอนนี้มีอยู่อย่างเดียวทุกอย่างมันลดหมดแล้วเหลือหน้าท้องไม่อยู่
พี่กุ๊กไก่มีเบอร์หรือยังเบอร์คุณแม่แล้วนะเดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยนะคะ
เอาเป็นว่าอยากได้อะไรถามโทรหาคุณไก่กันแล้วกัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย